ก็เป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาอีกแล้วนะครับ มีน้องสตรีมเมอร์คนหนึ่งที่เรารู้จักกันในนามคิวอีโต้ทองที่จะไปซัดกับเด็กอีกคนที่ด่ากันใน stream ดราม่านี้มันก็หลายวันแล้วล่ะครับ แต่ผมเพิ่งว่างมาทำนี่แหละครับ และเรื่องราวมันจะเป็นมายังไง พบกับผม ZzMan
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket.
ผมมีสิ่งดีๆที่ผมใช้อยู่มาแนะนำแว่น Ophtus Zero ใส่แล้วสบายตาเล่นเกมได้นานขึ้น ลดปัญหาอาการเจ็บหูเมื่อใช้คู่กับหูฟัง ทนทานด้วยวัสดุสุดพรีเมียม สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่าง ใช้โค้ด ZzMan ได้รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทเลยครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปกันที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่านะครับ ก็มาแรงไม่หยุดจริงๆนะครับ กับเกมที่ขึ้นทุก ad ของ YouTube นะครับ อย่าง Genshin Impact ฮะ เกม Genshin Impact นะครับ ถือเป็นเกม อาร์ พี จี ยอดนิยม ในเวลานี้เลยก็ว่าได้นะครับ และยังประสบความสำเร็จแบบไม่หยุดยั้ง เมื่อพี่แกเนี่ยบอกว่าได้รายได้ในการเปิดตัวสัปดาห์แรกไปถึง หกสิบ ล้านเหรียญ หรือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า ล้านบาทนะครับ จากทั้งสองแพลตฟอร์ม ทั้ง App Store และ Google Play นี่แค่สัปดาห์แรกนะครับ ได้ไปเกือบ สองพัน ล้านน่ะ แม่เจ้า ผมว่าแล้วก็พี่แกเล่นยิง ad YouTube ไม่พักเลยนะครับ และข้อมูลนี้นะครับก็ได้รับการเปิดเผยโดยเจ้าเดิมเลยครับ Sensor Tower ฮะ และทาง Sensor Tower นะครับยังบอกอีกว่า Genshin Impact ได้ขึ้นแท่นเป็นเกมทำรายได้อันดับสองแซง PUBG Mobile ไปแล้วครับ เป็นรองแค่เกม Honor of King จากจีนเท่านั้นครับ โดยเขาบอกว่า Genshin Impact ประสบความสำเร็จทั่วโลก โดยผู้พัฒนาอย่าง miHoYo ครับในประเทศจีน เฉพาะผู้เล่นในจีนเนี่ยก็เติมกันไปเกือบเกือบยี่สิบห้า ล้านเหรียญเลยครับ หรือประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท เฉพาะใน App Store นะครับ ซึ่งคิดเป็น สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์จากรายได้ทั่วโลกเลย ผู้เล่นจีนในของจริงนะฮะ แต่ถ้าเรายังจำกันได้นะครับ เมื่อประมาณปีที่แล้วครับ ในงานเกมในประเทศจีน อย่าง China Joy สองพันสิบเก้า ฮะ ถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ยก็น่าจะเป็นประมาณ Thailand Game Show นั่นแหละครับ คือในงานนี้นะครับก็มีเกมใหม่ๆหลายเกมเลยครับ รวมไปถึง Genshin Impact ครับ คือเกม Genshin Impact เนี่ยก็เปิดตัวในงานนี้ด้วยนะครับ แน่นอนนะครับว่าเป็นงานเปิดตัวเกม ก็ต้องให้เหล่าผู้เล่นทดลองเล่นเกมใช่ไหมและแฟนเกมแดนมังกรหลายคนก็ได้ลิ้มรสชาติของเกม Genshin Impact ซึ่งหลายคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเกมนี้มันก๊อปเกม Zelda ชัดๆ ซึ่งเกม Zelda นะครับเป็นเกมของ Nintendo และด้วยความที่อุดมการณ์ของเหล่า fanboy Nintendo มันแรงครับ ก็เริ่มมีคนที่มีอุดมการณ์เดียวกันเกาะกลุ่มชุมนุมประท้วงหน้าบูธเกม Genshin Impact ครับ พร้อมชู สาม นิ้วเอ้ยพร้อมชูเครื่องเกม Nintendo Switch ของตัวเองตามภาพเลยฮะ และแค่นั้นยังไม่พอนะครับ แถมเกมนี้กำลังจะทำลงเครื่อง PlayStation ด้วย และแฟนเกม PlayStation เนี่ยก็เกิดความไม่พอใจครับ ที่ Sony เนี่ยไปสนับสนุนเกมก๊อปถึงกับทุบเครื่อง พี เอส โฟร์ ของตัวเองหน้าบูธ Genshin Impact กันเลยฮะ และหลายคนเนี่ยก็ชูนิ้วกลางใส่ป้ายเกม Genshin Impact โพสต์ลงโซเชียล ซึ่งแน่นอนนะครับว่าทุกคนเนี่ยอาจจะถามว่าพี่ครับพี่ครับเกม Genshin Impact ก๊อป Zelda จริงไหมครับ ผมตอบแบบเป็นกลางที่สุดเลยนะครับน้องต้องตั้งคำถามใหม่นะครับ <laughs> ว่ามันไม่เหมือนตรงไหนดีกว่าฮะ ทั้ง map บอส gameplay content แทบจะแบบก๊อปวางมาเลยก็ว่าได้นะครับ แน่นอนนะครับว่าผมเนี่ยไม่เคยเล่นทั้งสองเกมเลยนะครับ แต่ผมเนี่ยไปหาข้อมูลมานะครับ ซึ่งแฟนเกมแนวเนี้ยเขาก็บอกว่า มันก๊อปกันมาจริงๆ แต่ด้วยความที่ตัว game เนี่ยมันเหมือนกันสักขนาดนี้นะครับ แต่ผมก็ไม่เห็นว่าปู่นินเนี่ยจะออกมาทำอะไรเลยนะครับ ไม่ออกมาทำอะไรสักอย่างเลยฮะ ซึ่งผมเห็นหลายคนบอกว่าปู่นินกำลังเก็บข้อมูลเพื่อฟ้องร้องอยู่ฮะ
If I died, I would say, son of a mother! Are you kidding me? Get this out of the game! You piece of
และข่าวต่อมานะครับเป็นข่าวทีม Liquid ที่ทีมม้าน้ำของเรานะครับใจป๋าดึงพระเอกซีรีส์ Sex Education มาขึ้นแท่นเป็น brand ambassador ของทีมตัวเองครับ เพื่อขยายฐานแฟนคลับในยุโรปฮะ โดยพ่อหนุ่มคนนี้นะครับมีชื่อว่าเอซาบัตเตอร์ฟิลฮะเป็นที่รู้จักในบทบาทของโอติสมิลเบิร์นฮะจากซีรีส์ดังใน Netflix นะครับที่พี่แกเนี่ยรับบทเป็นพระเอก ที่จะคอยแนะนำเรื่องเซ็กกับเพื่อนๆทุกคนครับแต่ตัวเองเนี่ยดันกระเจียวไม่แข็งครับซึ่งเรื่องนี้สนุกมากนะครับลองไปหาดูกันได้เลยนะครับผมชอบมากได้ความรู้อีกต่างหากและนักวิเคราะห์ก็คาดการณ์กันว่าที่ทีม Liquid ทำถึงขนาดนี้ก็เพราะว่าจะใช้ความดังของเอซาที่มีผู้ติดตามมากกว่า สามแสน คน เพื่อทำให้มีคนรู้จักมากขึ้นครับผมก็ติดตามพี่แกอยู่นะครับซึ่งพี่แกเนี่ยก็เล่น Dota โหดมากๆฮะ
I, I wasn't dying out there. I was fucking farming.
Uh, you're struggling. I saw the football.
No.
That's typical! Losing fucking eco! You missed me!
I didn't know if he saw him. I was, I didn't know if I saw him.
Oh yeah. Oh, this is it, baby!
และข่าวต่อมานะครับเป็นข่าว Tyler One ที่เป็นข่าวกันอยู่หลายครั้งนะครับกับทีม ที หนึ่ง ในที่สุดนะครับทีม ที หนึ่ง องค์กร Esport ที่เรารู้จักกันดีนั่นแหละครับก็ได้ดึงตัว Tyler One มาเข้าร่วมในสังกัดในฐานะ content creator ก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากหรอกมั้งครับเกี่ยวกับข่าวนี้ Tyler One เนี่ยเรารู้จักกันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับที่พี่แกอายุ ยี่สิบห้า ปี มีผู้ติดตามบน Twitch มากกว่าสามล้านเจ็ดแสนคน ถ้าทุกคนยังจำกันได้นะครับด้วยความเกรียนของพี่แกนะครับจึงถูกทาง Riot แบน ไอ ดี game League of Legends ทุก ไอ ดี ครับพี่โลนคนนี้เลยหนีไปหวด Dota ทู อยู่พักหนึ่งครับ แต่สุดท้ายนะครับทาง Riot ก็ปลดแบนพี่แกในปี สองพันสิบแปด นะครับ และถ้าทุกคนยังจำกันได้นะครับในปีที่แล้วเนี่ยทีม ที หนึ่ง ก็แบบแอบจีบจีบ Tyler One อยู่นะ ด้วยการส่ง Faker ของเขาคู่กับ Faker ฮะ และ Faker กับ Tyler One เนี่ยเจอกันครั้งแรกในงาน League of Legends All Star และ Tyler One เองเนี่ยครับก็เข้าไปจอยอยู่กับทีม ที หนึ่ง เนี่ยอยู่บ่อยครั้งครับ และการเซ็นสัญญาครั้งนี้นะครับเขาว่ากันว่าทีม ที หนึ่ง ต้องการขยายฐานแฟนคลับครับมาในยุโรปให้มากขึ้น
Try going in your settings and then uh, switching it to from default to whatever mic you're using. Sloth.
They're, they're hacking, dude.
และข่าวต่อมานะครับก็มีคนส่งมาให้ผมเยอะมากๆเลยนะครับกับเพจคุณลุงอายุ ห้าสิบสาม เล่นเกม PUBG ฮะซึ่งผมก็ไปหาประวัติของลุงคนนี้มาคร่าวๆนะครับคือลุงแกเนี่ยชื่อวัดครับอายุ ห้าสิบสาม ปี อาชีพหลักของแกคือขับวินมอไซค์ครับงานอดิเรกของแกก็คือการเล่นเกมครับซึ่งแกบอกว่าแกไม่รับ donate นะครับแกจะรับเงินจากดาวเพียงอย่างเดียวซึ่งถ้าจำไม่ผิดนะครับผมไปดู live stream ของลุงเนี่ยลุงแกบอกว่ามีลูกแล้วนะครับหนึ่งคนอายุ ยี่สิบแปด ซึ่งบางคนอาจจะถามนะครับว่าแก่แล้วทำไมมาเล่นเกมซึ่งผมบอกได้เลยนะครับว่า game ไม่ได้ห้ามคนแก่เล่นฮะผมก็อยากไปเล่นกับลุงบ้างนะครับไปให้ลุงแบกสักสองสามตาถ้าใครอยากเห็นผมเล่นกับลุงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะอย่างน้อยก็ช่วยเป็นการโปรโมทให้ลุงด้วยนะครับโอเคเราไปชมความโหดของลุงบางช่วงบางตอนกันหน่อยดีกว่าครับ
ในบ้านในบ้านในบ้าน ยิงไม่โดนหัวมันเลยยิงโดนเกาะมัน ข้างในบ้านในบ้าน จบเกมเลิกพอดี สวัสดีคนดูด้วยนะครับที่เข้ามาดูที่ค่อยมาเข้าแชร์มาแชร์เข้ามาแชร์เข้ามากดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมลง stream นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
และข่าวต่อมานะครับก็เป็นประเด็นดราม่าเมื่อนานมาแล้วนะครับเมื่อมีเด็กชายคนหนึ่งนะฮะเล่นเกมพร้อมทั้งไลฟ์สดไปด้วยแต่อยู่ๆนะครับน้องเขาเกิดโดนคนในเกมด่าครับเนื่องจากทะเลาะกันเรื่องของภายในเกมจนอาม่าต้องเข้าไปปลอบครับและพยายามบอกให้เลิกเล่นเกมแต่เด็กชายคนนี้นะครับก็โมโหหนักพร้อมขู่ว่าจะทำร้ายร่างกายอาม่านะครับจนเกือบเอาอีโต้มาฟันแม่กับอาม่าของตัวเองนะครับคือเขาบอกว่าเด็กคนนี้นะครับต้องกินยาเพื่อควบคุมตัวเองทุกวันฮะโดยเขาบอกว่าเด็กคนนี้เนี่ยป่วยฮะด้วยเหตุการณ์ในตอนนั้นนะครับเขาจึงได้รับฉายาว่าคิวอีโต้ทองครับและล่าสุดนะครับเมื่อไม่กี่วันก่อนคิวอีโต้ทองเอาอีกแล้วครับโดยผมก็งงนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งจับใจความได้ประมาณว่าคิวอีโต้ทองเนี่ยไปด่าแม่เด็กใน stream ว่ากะหรี่ครับและเด็กคนนั้นนะครับก็ไม่ยอมฮะไปท้าตีท้าต่อยกันใน Facebook และจะนัดต่อยกันหน้าปากซอยฮะและพี่คิวของเราเนี่ยก็มาพร้อมกับแม่นะครับแล้วก็มีการด่าทอระหว่างผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายครับซึ่งคิวเนี่ยก็ขับรถพุ่งเข้ามาฮะก็เป็นอย่างที่เห็นในคลิปครับเนื่องด้วยผมเนี่ยกลัวติดแดงครับเลยเอาคลิปมาลงไม่ได้นะครับอาจจะเป็นแค่ภาพนิ่งนะฮะและจากเหตุการณ์นี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าใครผิดใครถูกนะครับเพราะว่าผมจับใจความได้แค่นี้จริงๆฮะจากคำบอกเล่าของเจ้าของคลิปนะฮะและถ้าใครอยากดูคลิปนะครับไปดูได้ที่เพจ ZzMan นะครับผมแชร์ไว้แล้วครับแต่เราก็ไม่รู้ตื้นลึกหนาบางนะครับสิ่งที่ผมสงสัยคือคิวอายุเท่าไหร่ครับทำไมขับรถยนต์ได้ฮะผมไม่ได้ดูถูกว่าเด็กเท่านี้ขับรถยนต์ไม่ได้นะครับแต่ผมอยากรู้ว่ามีใบขับขี่ด้วยหรือเปล่า วุฒิภาวะในการตัดสินใจมีหรือเปล่าในการขับรถนะฮะ ผมเชื่อว่าทุกคนไม่อยากใช้ถนนร่วมกับคนที่ไม่มีใบขับขี่ถูกไหมฮะ ด้วยความที่ด่ากันใน stream เนี่ยผมเห็นจนชินตาแล้วครับ แต่จะมานัดตีนัดต่อยกันเนี่ยมันไม่มากไปหน่อยละครับ ทั้งคู่เลยนะฮะ และในคลิปเนี่ยมีฉากที่สะเทือนใจอยู่ฉากหนึ่งนะครับ คือฉากที่คิวเนี่ยผลักแม่ตัวเองล้มอะครับ ผมนี่ใจเสียไปด้วยเลยนะฮะ และถ้าผมจะติเนี่ยผมขอติผู้ปกครองดีกว่าครับ ที่ปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ยังไง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขับรถ หรือว่าการดูแลสั่งสอนก็ตามนะฮะ และผมคิดว่าคนเป็นแม่เนี่ยก็ต้องดูแลใกล้ชิดหน่อยแหละครับ เพราะว่าน้องป่วยเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกฮะ และถ้าใครอยากดูคลิปเต็มไปดูได้ที่เพจ ZzMan เลยนะครับ แต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับ ดูไปเนี่ยอาจจะจับใจความไม่ได้นะครับ เพราะว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยเถียงกันแบบไม่รู้เรื่องเลยฮะ และอย่าลืมนะครับไปกดไลค์กดติดตามเพจ ZzMan ด้วยนะครับ และถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัย สามารถคอมเมนต์ข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะฮะ และวันนี้เราก็มาอยู่กันในเว็บ smilepay เป็นเว็บขายบัตรเติมเกม ไอ ดี game item code และการเติมเงินก็มีถึง สาม ช่องทาง บัตร True Money True Wallet และธนาคาร สมัครง่ายๆแค่ใช้ Facebook แล้วมาสุ่มบัตรทรูดีกว่า Let's go ไปฮะ อึบอึบอึบได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม อึบอึบโอเคนะครับ ได้มาทั้งหมด หนึ่งพัน ทูนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ แค่นี้ยังไม่พอฮะ เราไปสุ่มกันเลยดีกว่า อีกรอบฮะ อึบอึบอึบได้ไหม ได้ไหม อืดโอเคครับ ผมได้มา เก้าสิบ ทูนะครับ ถ้าใครอยากเล่นผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ